สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกาญจนาพีชาแนล กด Google คนชอบหวย วันที่ยี่สิบแปด นี่นะคะ วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดสิงหาคม ค่ะ สูตรกาญจนาเอง ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ไม่ได้ก๊อปปี้ใคร เมื่อวานเข้านะคะ เมื่อวานเข้าสองนอย นอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี เมื่อวานเข้านะคะ เข้าทุกวันค่ะ ค่ะ ช่องกาญจนาพีชาแนล กด Google คนชอบหวย อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ช่องกาญจนาพีชาแนล ค้นหา Google คนชอบหวย คนชอบหวย ขอให้ทุกท่านรวย นะคะ รวยรวยรวย ยี่แปดสามนอย นอยเวียดนามนะคะ ไม่สนับสนุน นี่นะคะคำเตือน ทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อการบันเทิงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี ช่องกาญจนาพีชาแนล กด Google ค้นหาคนชอบหวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะคะ คนชอบหวยทุกคนรวยแน่นอน วันที่ ยี่สิบแปด นี้ นี่นะคะ รับรองเข้าทุก ทุกวัน เข้าทุกวัน นะคะ นี่นะคะ สูตรของกาญจนาเอง คิดเองค้นเอง แล้วก็เข้าทุกวัน ไม่ก๊อปปี้ใคร ไม่ลอกเลียนแบบใคร นะคะ มีสูตร มีสูตรของ ของกาญจนาเอง ช่องกาญจนาพีชาแนล กด Google คนชอบหวย คนชอบหวย ขอให้ทุกคนรวย ขอบารมีของพระโพธิสัตว์นะคะ บารมีของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์นี่คือเป็นผู้ให้ ให้ลูกหลานรวย ให้ทุกคนรวย ร่ำรวย ให้โดยไม่คิดค่าตอบแทน โดยไม่หวังอะไร ให้ด้วยจิตบริสุทธิ์ และก็สูตรนี้ก็คือเผยแพร่ ไม่ได้ก๊อปปี้ใคร ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร แล้วก็พิเศษมากๆก็คือ บารมีของพระโพธิสัตว์ จะแผ่ให้เข้าทุกทุกวันนะคะ เนี่ย กาญจนาพีชแนล คิดเองทำเอง คำเตือน นี่นะคะทุกคนรวยๆ เมื่อวานเข้านะคะ เมื่อวานเข้า นี่เมื่อวานเข้า เห็นไหม วันก่อนก็เข้า ยี่สิบหกเข้า ยี่สิบเจ็ดเข้าค่ะ เราทำเอง ไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะคะ เข้านะคะ กด Google คนชอบหวย เข้านะคะ รวยรวยรวยค่ะ ขอบารมีพระโพธิสัตว์ ขอให้ลูกหลานทุกคนโชคดี รวยรวยรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ